ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ทะเลสาบ ซันเล็กอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เคยไปมาแล้ว ตอนแรกจะเรียกแกร็บไป แต่ว่าเหมือนแกร็บมันบอกว่าจุดนั้นลงไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่ามันต้องไปลงจุดไหนแล้ว ก็เลยอะ ดูในแมปมันบอกประมาณ3 โล เดินประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เดี๋ยวลองดู ว่าจะไปถึงตรงนั้นไหม ถ้าไม่ถึงก็ เรียกแกร็บหรอ หรือว่า ไม่ไปก็ได้ เพราะเคยไปมาแล้วรอบนึง แต่คือตอนนี้ไม่รู้จะไปไหน ไม่อยากเดินในเมืองแล้ว เพราะเนี่ย เพราะว่านี่กลับมานอนในเมืองใช่ไหม แล้วมันก็มีอยู่แค่ตรงนั้นน่ะ ก็เลยอยากไปตรงทะเลสาบตรงนั้น เพราะว่ามันใหญ่กว่า ก็เดี๋ยวลองเดินไปอีกสักแป๊บหนึ่ง ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินมาได้ประมาณกิโลนิดๆแล้วนะคะ เราก็อยากจะอัดไปเรื่อยๆดูบรรยากาศบ้านเมืองเขานะคะ แต่ว่าก็แอบกลัวก็จะมาแบบเป็นระยะระยะ อันนี้ก็คือสะพานอะไรไม่รู้ มีห้องน้ำด้วย ยังเหลืออีกประมาณเกือบโลกว่าหรือ2 โลเนี่ยแหละ ก็เดินตามแมปไปเรื่อยๆนะ แล้วก็หวังว่า แบต หวังว่าอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวไม่ใช่อยู่ๆมันจะดับไปเหมือนเมื่อวันแรกที่มานะ ขอร้อง เราเดินตามเขามานะทุกคน คือมันยังไม่ไฟเขียวแหละ แต่ว่าคุณลุงคนนั้นเขาเดินมา เราก็เลยเดินตามเขามาเลยแก feel แบบเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด เอ๊ะน่ากลัวใช่ไหม ไปกันต่อ ในส่วนนี้เราว่าสำคัญสำหรับใครที่นั่งรถบัสสาย 86 หรือถ้าไม่ถูกแต่เราแก้ให้อีกทีนึงนะ มันจะมาลงที่ป้ายรถเมล์ โบสถ์อะไรสักอย่างสีเหลืองๆ แต่ให้ทุกคนจดจำไว้ว่า ถ้าผ่านอีป้ายรถเมล์ยาวๆแบบเนี้ย มันจะเป็นป้ายท่ารถเมล์เว้ยที่เขาจะมาจอด ไอ้สายที่มาจากสนามบินอ่ะ มันจะมาจอดป้ายนี้นะ จอดป้ายนี้เสร็จปุ๊บ ป้ายถัดไปต้องลงนะ ป้ายถัดไปก็คือ ใจกลางเมืองที่ทุกคนไปอ่ะ ที่เราไปลงผิดจนสุดทางนั่นแหละ อย่าลืมนะทุกคน เจออันนี้แล้วป้ายถัดไปลงเลยนะ สำหรับใครที่จะไปพักในเมืองนะ คือตอนนี้ฉันเดิน ฝ่ากับรถแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆ พอฟุตบาทอ่ะบางทีมันเดินไม่ได้เว้ยไม่เขากินข้าว ก็คือจอดรถ แล้วเรามาลงเดินบนถนนนะ ลองดู ว่าจะถึงไหมทะเลสาบที่ว่านี้ เนี่ยอย่างที่บอกนะทุกคนข้ามไปเดินบนฟุตบาทอ่ะเดี๋ยวก็ต้องลงมาอยู่ดีเพราะว่าติด ฟุตบาทเขา เมื่อกี้แอบเห็นว่า ซอยข้างหลังซอยข้างในอ่ะมีทางเดินแต่ว่า ไม่กล้าเดินเข้าไปกลัวว่าเดี๋ยวมันมีทางปิดอีกก็เลยตาม Google Map ปิดปุ๊บนะมันต้องไปอ้อมแบบสุดพลังมาก เอาเป็นว่าเดินตรงนี้แล้วกัน ถือว่าปลอดภัยในเส้นทางกว่ามั้งแต่มีอะไรให้ดูบ้างก็คือรถ แล้วก็คนนั่งกินข้าวนะ อันนั้นที่เขายืนน่าจะแบบมาเรียกรถเรียกลูกค้าด้วยแล้วก็สูบบุหรี่ ทุกคนเราเจอ ทางหนึ่งที่มันดูแบบว่ามันน่าจะไปโผล่ทะเลสาบได้ว่ะแต่ไม่รู้ว่ามันจะโผล่ได้จริงไหม ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยนะเพราะว่าดูจาก Google Map อะ มันให้ไปข้างหน้า ซึ่งแม่งไม่รู้ไปตรงไหนอะแต่อันเนี้ยมันดูน่าจะทะลุผ่านไปได้หรือเปล่า ก็ต้องลองอะเนาะ ซ้ายหรือขวาดี ขวาร้ายซ้ายดีเอาซอยไหนดีวะ ซอยไหนดี ซอยไหนดี ขวาร้ายซ้ายดีอ๋อซ้ายแล้วกัน เฮ้ยแล้วรถเยอะจัง ยังไงดี ยังไงล่ะอภิญญา ซ้ายแล้วกันมึง นะคะ คนแบบเรานะทุกคนเมื่อกี้มองทางมาตลอดใช่ปะเฝ้าระวังมาตลอด แต่เมื่อกี้มองรถก็เลยเดินก้าวไปหนึ่งก้าว ลวดแม่งอยู่ที่พื้นพันขากูค่ะเกี่ยวขากูจ้า ดีนะคิดว่าไม่น่าจะเป็นรอยอะไร ฉันมันเบอร์บ้าจริงๆอะทริปนี้โคตรเบอร์บ้า ตอนนี้ก็ยังเดิน ไปหาทะเลสาบอยู่นะคะทุกคนแต่ว่า ไม่ได้ตาม Google Map นั้นแล้วตาม Google Google ไปดูผลลัพธ์กัน ซอยนี้ก็มีของกินมีโรงแรม เต็มไปหมดเลย สำหรับทะเลสาบเวสเลกนะคะที่เราจะมาก็คือเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในเมืองฮานอยนะ ก็ใช้ ระยะเวลาในการขับอ่ะค่อนข้างนานขนาดมอเตอร์ไซค์นะประมาณ30นาทีถึง40นาทีแล้วแต่ความเร็วความช้านะโดยมีความยาวอยู่ที่ประมาณ12กิโลนะทุกคนคือมันดูเหมือนแบบ ไม่ใหญ่มากแต่ว่า พอไปขับจริงๆอ่ะใหญ่มากซึ่งวันนี้เราเดินเนาะก็คงเดินได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามาดูบรรยากาศนะแล้วก็ ว่าจะนั่งกินอะไรซะหน่อย คิดถูกเนาะที่เราเดินมา คิดถูกใช่ปะคือรู้สึกว่ามันอะอยู่ข้างหน้านี้แหละ แต่ยิ่งเดินยิ่งเหมือนแบบ ไกลออกไป ฉันเจอเหมือนน้ำแล้วเว้ย น่าจะมาถูกอยู่ว่ะ ตรงนี้คนเยอะๆอยู่ นั่งกินอะไรกันเอ่ย ทุกคนว่าเราควรไปที่ซอยเล็กๆนั้นหรือว่าเดินไปทางนี้ดี กินเหมือนหัวครัวหม้อไฟชาบูต่างๆ คลิปไปคลิปมานะทุกคน คือเดินมารอบนึงแล้วยังไม่เจอทางออกเลย เดินมาซอยเล็กๆแล้วเพื่อที่จะมาตรงที่มันเป็นทะเลสาบ คนเกาหลีเยอะมากเลยนะ แล้วคือ เราว่า เกิดความ อิบอิบไอไอนิดนึง <laughs> ตรงที่ ทุกคนดูนะเดี๋ยวจะส่องให้ดูทางที่เรามาร้านมันไม่ค่อยเยอะเว้ย ร้านเยอะอยู่ฝั่งตรงข้าม คนเมื่อกี้เราเดินมาจากฝั่งนู้นเว้ยเดินโง่มารอบนอกคือไม่รู้ว่ามันทะลุน้ำมาได้เลยแล้วที่มันเปิดไฟเยอะๆก็อยู่ฝั่งนู้น เอาไงดีวะเดินฝั่งไหนดีคือฝั่งนู้นเสือกเดินมาแล้วไง ไปฝั่งนี้แล้วกัน นี่นะคือทะเลสาบที่เราบอก อันเนี้ยน่าจะอยู่ด้านหลังๆ มันยังมีด้านหน้าของมันอีก แต่คงเดินได้ไม่หมดทั้งรอบอะเนาะหมดทั้งรอบก็คง ถึงเช้านะคะ ทุกคน รอบนี้ขอชมตัวเองว่ะ แม่งเก่งว่ะเดินมาถึงไอ้ทะเลสาบนี้ได้โดยที่แบบ ไม่ได้หลงมากจนเกินไปแต่อาจจะเดินแบบไม่ถูกร่องถูกรอย ซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบปลายๆของไอ้ทะเลสาบนี้แล้ว แล้วเมื่อกี้น้องเพิ่งทักมาบอกว่า เดี๋ยวถ้ามันทำอะไรเสร็จมันจะมารับมาทะเลสาบนี้ คือ ไม่บอกให้เร็วกว่านี้วะ เดินมาถึงแล้ว นั่นแหละทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่วัดที่เขาบอกว่ามันจะยื่นไปตรงกลางน้ำไหมนะ อุ้ย น่าจะใช่นะแต่ปิดแล้ว ปิดแล้วทุกคน มีอะไรให้ดูไหมอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะทางเข้าอะเธอ เขาปิดแล้ว อันนี้มันน่าจะเป็นทะเลสาบเล็กว่ะ นี่อันใหญ่อยู่ฝั่งนู้น กูตื่นเต้นอะไรก่อนวะ นี่เลย พวกเธอเห็นไฟไกลๆตรงนั้นไหมที่ฉันบอกว่ามันไกลมาก แล้วก็คลิปก่อนที่เมื่อ3 เดือนที่แล้วมาเวียดนาม เรามีทำไว้เล็กๆน้อยๆนะ ตอนนั่งทะเลสาบนี้ มันจะมีอยู่ตรงนึง เป็นเหมือนพญานาคเว้ยพญานาคคู่ เหมือนกับที่มหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต เออ นี่มีปั่นเป็ดด้วยปั่นเป็ด เป็นไงพลุกพล่านนะ วันนี้คือวันจันทร์นะทุกคน ทะเลสาบอันใหญ่ตรงนั้น คือเราชอบเว้ย เราชอบมาดูไฟ แล้วคือทะเลสาบฝั่งเล็ก มีปั่นเป็ดด้วย มึงกูตื่นเต้นอะไร กูตื่นเต้นอะไรก่อนวะ เอ้า เมื่อกี้ฉันถ่ายเล่นกับหมาตั้งนาน ฉันไม่ได้กดอัด อีบ้า จากที่ฉันดีใจว่ามันมีปั่นเป็ด กลางทะเลสาบ แกคิดว่าฉันควรไปปั่นเป็ดไหม ไปไหม Activity Alone in Hanoi ไปปั่นเป็ดค่ะ คืองี้ทุกคน เดินมาครึ่งวงกลมแล้ว ยังหาที่ลงเรือเป็ดไม่ได้เลย แล้วแม่งไม่มีทีท่า ว่าตรงไหนจะเป็นท่าเรือที่แบบมีเป็ดให้ลง หรือมันอาจจะต้องกินร้านอาหารปะ แล้วค่อยลงเป็ด ลองดูดิ ว่างเปล่า มีแต่ท่าให้ลงแต่ไม่มีอะไรเลย หรือยังไง ความฝันที่จะปั่นเป็ด แค่มันดูแบบว่าไอ้นี่ดีนะ ปั่นเป็ดในทะเลสาบ ที่แค่ตกลงไปตายห่าไม่มีใครรู้นะน่ะกูยิ่งแบบ โชคดีโชคดีอยู่ ข้ามเนาะ activity นี้หาไม่เจอ เดินจะครบรอบแล้ว เรามากินที่ร้านเบอร์เกอร์นะคะ เพราะว่าเราสั่งของเวียดนามไม่เป็นละ แล้วเรากินเวียดนามมาหลายวันละ เราสั่งชุดนี้ สปาเกตตี้ไก่ โค้กไอติม จริงๆอยากกินแค่อันนี้ แต่ว่าถ้าซื้อแยกก็มันแพงกว่า ก็เลยเอาอันนี้ละกัน 69,000 ดองเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวคิดอีกที คิดไม่ทัน คือสิ่งที่เราได้มานะคะ สปาเกตตี้ไก่แล้วก็โค้ก แต่ว่ายังขาดไอติมนะ เดี๋ยวไปรับทีหลัง ทุกคนมันก็คือสปาเกตตี้มะเขือเทศ แบบทั่วๆไปเลย รสชาติก็คืออร่อยแบบทั่วๆไป ไก่อร่อยอยู่นะทุกคน ไก่อร่อยเลยอะ มันท้อง ไม่ถ่ายนะแต่ไอติมอร่อยมากเลยอะ ไอติมเนื้อแน่นมาก
他说下次他不来，他说很不礼貌啊。
ถนนรถไฟนะคะ还要给他钱，然后能进去吗？不是我们来要
现在不要，现在不要。你要拍照吗？我帮你拍。好像在台湾啊，是吗？觉得好像台湾。
去过吗？
没去过，刚过。
哈哈哈哈哈。
在这里，在这里，我帮你站。
Xin chào
Where you come from?
Thailand ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ถนนรถไฟนะคะ <laughs> ก็คือมีฝรั่งเต็มไปหมดเลยนะคะ คือตอนนี้เบื่อ เส้นทางนี้มากนะทุกคน ผ่านทุกวันเช้าเย็น มันเหมือนเดิมทุกอย่าง ให้ดูไงดี แต่วันนี้วันจันทร์นะทุกคนดูคนเยอะกว่าเมื่อวันเสาร์ที่เรามานะทุกที่เลยอะ วันนี้เห็นฝรั่งแบบเป้มาเยอะมาก หลายคนมาก ตอนนี้ก็กำลังไปหาอะไรกินต่อนะคะ ขณะนี้เวลา 5 ทุ่ม ก็ยังกิน สภาพหน้าตอนนี้ก็คือแบบว่าไม่ไหวแล้ว กลับไปต้องได้รับการดูแลอย่างหนัก ไม่ใช่ ต้องได้รับการบำรุงอย่างหนัก ไปดูกันค่ะ
ปันหมี่นะคะ หมดนี่30,000 ดองนะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ช่วง 8:30 ถึง 9 โมงเราก็จะเห็นพวกกรุ๊ปทัวร์กับพวกรถที่เขามารับ นักท่องเที่ยวตามโรงแรมต่างๆนะ เยอะมาก โอเคมาต่อ แล้วถนนเส้นเนี้ย มันคือถนนที่วันแรกเรามาเว้ย แล้วมันปิดถนนตรงนี้ นี่ บาร์นี้จำได้อยู่ ปุ๊บ ถ้าคุณมา holiday ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตรงใจกลาง ตรงทะเลสาบกับตึกที่มี Highland Coffee ต่างๆ อ่ะ เขาจะปิดถนน คุณก็เดินตรงนั้นได้ตอนเย็น ตอนนี้เราก็อยู่บน Grab แล้วนะคะ เวลา 11 นาฬิกา